เราก็ได้นะคะ ในคอมเมนต์ก็ได้นะคะ ก็จะได้เอาคำถามเข้ามาแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
คือวันตั้งข้อสังเกตอย่างงี้ค่ะอาจารย์ว่าพอเราอายุขึ้นเลข
ครับ
สี่ ยิ่งในช่วงโควิดเนี่ย
ครับ
วันสังเกตตัวเองเนาะ คือวันกำลังจะขึ้นเลข ห้า แล้ว วันไม่ใช่ ขึ้นเลข สี่
<laughs>
แต่วันสังเกตว่าเราอยู่บ้านเราไม่ ไม่ได้เวตเทรนนิง เราไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวร่างกาย สิ่งหนึ่งที่มันเห็นได้ชัด ก็คือกล้ามเนื้อเราอะค่ะ มันลีบลง
ครับ อื
ตอนแรกก็ตกใจว่า
ม ๆ ๆ
เฮ้ย กล้ามเนื้อเรามันหายไปไหน ทำไมมันดูฝ่อ มันดูแบบแขนขามันดูย้วย มันดูเหลวลง
อืม อืม
มันเกิดอะไรขึ้นกับกล้ามเนื้อที่ ที่อายุเรามากขึ้น แล้วกล้ามเนื้อเรามันหายไปไหนคะอาจารย์
แบ่ง ต้องแบ่ง สอง ส่วนนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือ
ค่ะ
ท ที่คุณวันถามคือ เอ่อ อายุมากขึ้นกับอันหนึ่งก็คืออยู่ที่บ้าน
ค่ะ
อยู่ อยู่ในช่วงโควิดหรือเปล่า
อา
เอาสมมุติเอาอายุมากขึ้นก่อนแล้วกันนะครับ เวลาอายุมากขึ้นเนี่ยอันนี้เราต้อง
อาเอาอายุก่อน
ต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งว่า เอ่อ กล้ามเนื้อมันก็จะเป็นเซลล์กล้ามเนื้อ ใยกล้ามเนื้อก็เป็นเซลล์กล้ามเนื้อเหมือนกัน ฉะนั้นกล้ามเนื้อมันก็มี
ค่ะ
เซลล์กล้ามเนื้อก็มีชีวิต มีอายุขัยของมันนะครับ มันจะสามารถสลายไปแล้วก็สร้างใหม่
ค่ะ
แล้วก็สลายไปแล้วก็สร้างใหม่ มีงานวิจัยเขาพบว่าประมาณทุกๆ เขาเรียกอะไรอะ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันที่เซลล์กล้ามเนื้อเราสลายไปอะครับผม
สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันเหรอคะ
สามถึง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวัน
คือทุกวันที่เรา ทุกวันที่เราตื่นมาเนี่ยกล้ามกล้ามเนื้อเรา
อยู่เฉยๆเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็สลาย
ส สลายไปสามถึงห้าเปอร์เซ็นต์
มีการสลาย
เหรอคะ?
แต่ไม่ใช่สลายแบบ โอ้โฮ หายยุ่ยอะไรไปอย่างนั้นนะครับ มันก็ค่อย
ค่ะ
ๆ ค่อยๆฝ่อเล็กลง
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆหายไปแล้วก็พร้อมกับการสร้างเซลล์กล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่
ค่ะ
แต่ร่างกายมันจะสมดุลได้ก็คือการ
อื ม
การอัตราการสร้างกับอัตราการสลายเนี่ยก็ต้องสมดุลกันนะครับ
ค่ะ
ไปเรื่อยๆแบบนี้
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยเราพบว่าถ้าผู้สูงอายุเนี่ยครับผม
อืม
อัตราการสร้างเนี่ยมันน้อยมากเลย มันไม่ทันกับอัตราการสลาย
ค่ะ
ฉะนั้นเราจะสังเกตว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะเห็นว่ากล้ามเนื้อเขาก็จะลีบลง
โอ้โฮ เนื้อจะเหลว เนื้อเหลวอากล้ามเนื้อลีบใช่
เนื้อจะเหลวลงและเขาจะเล็ก เล็กลง ดูแล้วจับแล้วเนี่ย
ค่ะ
เอ๊ะ ทำไมเส้นรอบวงมันดูเล็กลงไป อะไรอย่างเงี้ย สั้นลงไป
คือพอพออายุมากเนี่ยโบกมือไม่ได้เลยนะคะ แขนจะมาตีหน้า <chuckles> แขน แขนเริ่มพลิ้ว
<laughs>
<chuckles> แต่ แต่มันเห็นได้ชัดว่า
<laughs>
เออ แบบ เฮ้ย แข กล้ามเนื้อมัน มันย้วย
ใช่ ๆ
ใช่ไหมคะ เนื้อมันเหลวกล้ามเนื้อมันหายไปเลย
ใช่ ครับผมที่เราบอกว่าเนื้อเหลวๆนะ
ค่ะ
จริงๆที่เราจับแล้วรู้สึกเหลวเนี่ย มันไม่ใช่กล้ามเนื้อนะ มันเป็นไขมันที่อยู่ใน
ค่ะ
ที่ ที่มันอยู่แทรกอยู่ในกล้ามเนื้อ หรือว่าพอกอยู่ใต้ผิวหนังอย่างเงี้ยครับ
อืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี สี่สิบห้า พลัส ค่ะ